และแถมเราก็ยังมีฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกันให้อีก1ปี นะครับ แถมเรายังมีบริการหลังการขายนะครับคันนี้เราจะรับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะฮะให้1เดือน นะครับ ให้1เดือน รถไม่ดีเราไม่ขาย รถที่เราขายต้องเป็นรถดี สวัสดีครับก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับมิสเตอร์กวางนะครับหรือเจ้าชายขายรถนะฮะจากโชว์รูมหลังคูโครถสวยลำลูกกาคลอง2จังหวัดปทุมธานี ครับผมนะวันนี้ก็ กับผมก็ได้โอกาสมาถ่ายคลิปวิดีโออีกคลิปหนึ่งนะครับก็อยากจะมาแนะนำ กับรถคันนี้เลย Nissan Teana 200 XL นะครับปี 2010 นะครับคันนี้บอกไว้เลยว่า ชุดแต่งหลักแสนจริงๆนะครับ ทั้งชุดแต่งรอบคันทั้งแม็ก แล้วก็ยังมีเครื่องเสียงแบบว่ากระหึ่มกระหึ่มเลยนะครับเป็นรถ อยู่ คันนี้เป็นรถอยู่ในกลุ่มของ ผู้บริหารนะครับแต่เราก็ยัดเอามาใส่เครื่องเสียงนะครับชุดแต่งรอบคัน นะครับ แล้วจะมีความพิเศษยังไงนะครับ ถ้าท่านไหนนะครับชอบถ้าลูกค้าสนใจนะครับก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรและไลน์ด้านล่างนะครับ วันนี้อากาศก็ร้อนนะครับผมก็กุกกุกกักกัก <laughs> มันเป็นยังไงนะฮะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปดูรถกันเลยดีกว่านะครับผม ก็เริ่มจากไฟหน้าเลยนะครับไฟหน้า คันนี้นะครับเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ ตัดขอบด้วย ไฟ LED นะครับให้ความหรูหราโดดเด่นขึ้นมา อีกสไตล์หนึ่งนะครับ ตัดลงมาก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light นะครับก็คล้ายๆเป็น LED เหมือนกันนะครับ แต่บางคนก็บอกว่าเป็น Daytime ผมก็งงนะครับตัดลงมาตรง กระจังหน้านะครับชุบโครเมียมนะฮะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็มีสเกิร์ตนะครับ ด้านหน้าดูความดุดันนะครับบวกกับความหรูหรา นะครับสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับท่านไหนก็ชอบ รอบคันนะครับ ไล่ตั้งแต่นี่เลยแม็กนะครับคันนี้เปลี่ยนแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ คันนี้แม็กขอบ 18 นะครับรหัสยาง 225/45 R18 นะครับผมเลื่อนขึ้นมานะครับกระจกมองข้างนะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับผม ส่วนตัวถังรถนะครับภายนอกนะครับ ตรงกระจกก็จะมีโครเมียมนะครับตัดขอบตรงกระจกนะครับดูความหรูหรา สไตล์ของเขานะครับต้องคือหรูหรานะครับชุบโครเมียม อย่าลืมกระจกต้องมีโลโก้ของนิสสันนะถ้ากระจกบานไหนไม่มีนะครับ ก็แปลว่ากระจกถูกเปลี่ยนมาแล้วนะครับผม รถคันนี้ต้องขอบอกเลยว่า ถ่ายก่อนเก็บงานนะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้รับรองกิฟแน่นอน ภายในของเขานะครับก็ออกเป็นสีครีมหรือสีเบจนะครับตัดด้วยลายไม้ นะครับตัดด้วยลายไม้ซึ่งดูแบบว่าสร้างความหรูหราให้ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีเบจ สวยงามตามท้องเรื่อง ส่วนด้านท้ายนะครับบั้นท้ายของรถคันนี้ นะครับก็ติดกล้องถอยมาให้นะครับ ชุบโครเมียม ความปลอดภัยในขณะถอยนะครับเซ็นเซอร์ถอยนี่6จุดเลย นะครับท่อคู่นะครับ ไฟทับทิม แม่รถคันนี้ชุดแต่งนี่ก็ขอบอกเลยว่า สุดๆนะครับส่วนไฟท้ายเนี่ยเป็นไฟ LED นะครับ หรูหราหมาเห่าเลยทีเดียว โอเคภายในนะครับภายใน ก็ นี่แหละครับสไตล์เทียน่านะครับ กุญแจนะครับรูปทรงเมล็ดข้าว นี่เลยนะครับ แต่ข้อเสียอย่างหนึ่ง นี่นิสสันเทียน่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับประตูเนี่ยมันมีแบบว่า นะตากล้องดิซูมให้ดูมันมีเปิดปิดแบบได้ระดับเดียวอ่ะ ไม่มีเหมือนรุ่นทั่วไปอ่ะ40 60อะไรประมาณเนี้ย เบาะไอประตูนะไอเบาะขอประทานอภัยนะครับตัดด้วย เบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนนั่ง ฝั่งคนขับนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าส่วน คนนั่งก็จะเป็นเบาะใช้แบบปรับมืออยู่นะครับฝั่งด้านซ้ายคนนั่ง เรามาเริ่มตรงพวงมาลัยนะครับหุ้มด้วยหนัง พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับอันนี้ควบคุมเครื่องเสียง นะครับอันนี้ควบคุมหน้าจอนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ รถคันนี้วิ่งมา 250,000 นะครับ 250,000 แล้ว นี่ออปชั่นของเขาปึ๊ก นี่เลยครับ เครื่องเสียงนะครับเปิดใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับท่านผู้ชม ส่วนเกียร์นะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ มีที่ไว้แก้วน้ำไว้ของกระจุกกระจิบนะฮะ ที่ใส่แว่น ภายใน ผมดูโดยรวมแล้วนะครับก็ต้องถือว่า เป็นรถที่สวยคันหนึ่งนะครับน่าใช้นะครับวัยรุ่นขับได้นะครับคนมีอายุก็ขับดี นะครับขอบอกไว้เลยว่าคันนี้คุ้มสุดๆเดี๋ยวราคาเดี๋ยวค่อยมาบอกกันท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน นี่เลยนะครับ ส่วนห้องเครื่องนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็จะเป็น ดูแล้วคาเดิมซุ้มเดิมนะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ นะครับไม่มีแน่ๆน็อตนะครับมีประวัติการถอดน่าจะเป็นการเก็บสีมานะครับ มีประวัติการถอด แต่เรื่องทั้งซุ้มทั้งคาน เดิมนะครับ นี่แหละครับภายในห้องเครื่องสวยงาม และเราก็มาฟังโปรโมชั่นกันนะครับว่าตอนนี้สำหรับคันนี้เรามีโปรโมชั่นอะไรให้บ้างนะครับ แน่นอนตอนนี้เลยเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผม แถมขับฟรีอีก90 วันนะครับสำหรับลูกค้าติดเครดิตแบล็คลิสต์บูโรนะครับก็มีโปรช่วยผ่อนคนละครึ่งนานถึง6 เดือนนะฮะ และ รถคันนี้เราขายในราคา 369,000 บาทนะครับ ที่ราคาประมาณนี้เพราะว่าเรารวมกับชุดแต่งไปด้วยนะครับเอาสำหรับคนที่รักที่ชอบจริงๆนะฮะสำหรับคันนี้ และแถมเราก็ยังมีฟรีจัดฟรีโอนฟรีภาษีฟรีพรบฟรีประกันให้อีก1 ปี นะครับ แถมเรายังมีบริการหลังการขายนะครับคันนี้เราจะรับประกันกล่องเครื่องเกียร์นะฮะให้1 เดือน นะครับ ให้1 เดือน และก็ยังมี บริการฉุกเฉิน24 ชั่วโมง1 ปี นะครับ คือรถยกรถลากนะครับไว้สำหรับลูกค้าน้ำมันหมดบนทางด่วนลืมกุญแจไว้ในรถนะฮะเราก็ยังมีรถยกรถลาก ไว้คอยบริการท่านด้วยนะครับ และ เราก็ยังมีของแถมวันที่ลูกค้ารับรถนะครับคือ1เลยกล้องติดหน้ารถนะฮะ2น้ำมันเต็มถังนะครับ3เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง4เปลี่ยนไส้กรอง5เช็คระบบไฟ6เช็คระบบช่วงล่างนะครับ7ทำความสะอาด ทั้งคันเลย นะครับนี่ก็คือโปรโมชั่นดีๆครับกับทางร้านเราที่ให้กับลูกค้านะครับ เอาละอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับทางเพจ ช่อง YouTube ของทางร้านเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ